ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ ทางช่อง ชัดเดิมบาง ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ทางช่องได้นำเหรียญ หลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวง 2498ครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญซึ่ง ได้มาใหม่นะครับมาทำตัวอย่างนะครับ เราจะให้เพื่อนๆดู ขั้นแรกก่อน ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ องค์นี้ ลักษณะตัวหนังสือเป็นเส้นขนมจีนนะครับ องค์นี้ถ้าเส้นไม่มี ร่องรอยการแกะเป็นเส้นขนมจีนก็จะต้องมาจากบล็อกทอดนะครับ ความคมชัดของใบหน้าและใบหูใบหูนี่แทบจะไม่ติดเลยนะครับเพื่อนๆ ติดน้อยมาก ถ้ามนๆแบบนี้ลักษณะอัตลักษณ์ โดยรวมก็คือเป็นเหรียญมนๆแบบนี้ก็ ต้องวางครับเหรียญแบบนี้ ไม่มีมิตินะครับ รายละเอียดและทรงพิมพ์ไม่สวยงามนะครับ ตัวหนังสือ โดยเฉพาะตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆที่ระลึกในงานนี้ครับ ฉลองกุฏิ อันนี้ จะลักษณะตัวหนังสือจะเป็น เส้นกลมนะครับ เส้นกลมนะครับ และก็ไม่มีการล่องรอยการแกะ การต่อยัน ยันตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ เป็นวิธีการ กดกระแทกแต่ว่า บางส่วนนะครับที่ยังความชัดเจนก็ยัง มีขี้กากในร่องนะครับ ตัวหนังสือนะครับทุกตัวเลยนะครับ คำว่าหลวงนะครับเห็นไหมครับเสมอกันนะครับ ตัวหนังสือนะครับหลวง ถอดมาแล้วก็ลักษณะการ เลข2 2 4 9 8 อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนะครับเพื่อนๆ เราดูกันคร่าวๆนะครับองค์นี้เป็นเส้นขนมจีนในส่วน องค์ที่เป็นของจริงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับเพื่อนๆ เนื้อฝาบาทดูตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ด้านบน คำว่าพระ มีเส้นแตกนะครับ เป็นการแกะพลาดออกไปนู่นครับเป็นเส้นคมๆนะครับ ตัวหนังสือต้องมีชั้นมีร่องรอยของการแกะนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ทองสุข อินทโชโต เพื่อนๆดูเส้นในหูนะครับ คมชัดนะครับเส้นในหู อย่างนี้ถือว่าคมชัด อัตลักษณ์ของใบหน้านะครับร่องรอยการแกะการเกลานะครับ การแกะการแต่ง ดูหางตานี่ครับ หางตานี่แกะเป็นสวยงามเลยครับเป็น เส้นคมยาวนะครับ การแกะนี้มีมิตินะครับใบหน้านี่มีมิตินะครับเหมือนคนนั่งหลับตานะครับ แล้วก็จะมี เส้น แตกนะครับ ข้างๆหูนะครับ หูขวานะครับเห็นไหมครับ เส้นคมๆนะครับวิ่งเข้าไปหาที่ขมับนะครับ แต่ถ้ามองตรงๆนี้มันจะไม่เห็นนะครับ เห็นน้อยโอ้นี่ก็เห็นนะครับโอเค อันนี้ต้องคมนะครับเส้นนี้คมกริบเลยนะครับ นี่เราดูแค่อัตลักษณ์แค่ส่วนบนใบหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ องค์นี้ไม่มีเลยนะครับหูเหอนี่ก็ ถอดไม่ติดเลยนะครับ ลักษณะคือการถอดมาแบบ 100% นะครับถอดมาแล้วก็ไม่ติดด้วย สภาพ ไม่มีความคมชัดเลยนะครับ ไม่มีความคมชัด ที่เป็นของจริง ดูสังกตินะครับ เส้นนี้คมเป็นปลายเข็มเลยนะครับ สังกตินี้เพราะเหรียญนี้ประมาณ นิ้วโป้มือครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็เส้น ตรงนี้เป็นเส้นสันนูนนะครับ บนบ่านี้มี3เส้นนะครับ สังกตินี้ มีรอนมีคลื่นนะครับอาจจะไม่เรียบ เพื่อนสังเกตไหมเห็นไหมครับอันนี้คือรอนคลื่นของการแกะนะครับ เส้นจีวรนะครับ จากใต้คางมานี่ก็คมนะครับ เส้นนี้ก็คมเหมือนเดิมนะครับชัดเจนขึ้นเป็นสันนูนนะครับ ปลายเป็นปลายเข็มครับ ความคมชัดนะครับ เรามาดูเหรียญนี้ จีวร ขั้นแรกบนหลังสังคติ เส้นเป็นเส้นทื่อๆนะครับ นูนๆขึ้นมานะครับสามเส้น3ขีดและเส้นสังกตินี้ก็ไม่มีนะครับที่วิ่งลงมาหาขอบพิมพ์นี้ครับ เส้นจีวรก็ไม่ขึ้นนะครับ คือองค์นี้ถอดได้ขี้เหร่มากๆนะครับ องค์นี้ถอดได้ขี้เหร่มากๆอย่างน้อยก็ความคมชัดนี่ ห่างกันคนละซีกโลกเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับ เกได้ไม่สวยครับเกได้ไม่สวย ลักษณะการเจาะหูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ของที่เป็นเจาะดั้งเดิมนะครับ เจาะที่เจาะดั้งเดิม จะมีลักษณะการปลิ้นนะครับ ก็คือการเป็นการตอกนะครับเจาะนี่คือตอก แบบ ครั้งเดียวทะลุเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีเนื้อยืดมาด้านหลัง ลักษณะนี้นะครับ ส่วนของที่ถอดมาก็คือจะเรียบเลยครับจะมือรูปไม่สะดุดเลยนะครับ อันนี้การตัดก็การเจาะนี่ก็บ่งบอกถึง อายุ วิธีการสร้างนะครับ การเจาะรูนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นเหล็กแหลมนะครับเหล็กแหลมตอกลงไปลักษณะหัวเป็นคล้ายๆตะปูนะครับแต่ความ คมความแหลมจะมากกว่าตะปูนะครับ เจาะทะลุแล้วก็คือตอกยันตุงออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ร่องรอยการกระแทก ของการตอกนะครับ อยู่ที่หูเหรียญนะครับ เป็นลายนะครับ นี่คือร่องรอยการกระแทกของการตอกการเจาะนะครับ เป็นลายนะครับมีลายนะครับหูเหรียญ ต้องวางลักษณะนี้นะครับ วางลักษณะนี้ แล้วก็เหล็กแหลม เจาะเข้าไปนะครับถึงได้ตุงออกมาแบบนี้นะครับ แต่ ลักษณะองค์นี้ก็คือ จะไม่มีเลยนะครับเสมอเลยนะครับ มีเสมอ แล้วก็ ลักษณะของ ตัวหนังสือนะครับด้านหลัง ที่ระลึกในงานนะครับ ฉลองกุฏิ อันนี้ทุกตัวนะครับมีเส้นมีตัวหนังสือเป็นตัวซ้อนนะครับมีลักษณะการแกะการซ้อนนะครับ ตัวชอชิงนะครับฉลองกุฏินะครับเห็นไหมครับมีร่องรอยการซ้อนออ่างมีร่องรอยการซ้อน กุฏินะครับมีร่องรอยของการแกะซ้อนนะครับ วัดตโนดหลวง หอหีบนะครับ หลวงคำว่าหลวงนะครับหอหีบลอลิง นี่เป็นลักษณะการแกะมาพาดนะครับ แบบนี้ก็ดูออกนะครับเพื่อนๆลักษณะการแกะนะครับ เราต้องเห็นว่าพื้นจะไม่เสมอนะครับเส้นจะไม่ชนกันนะครับเดี๋ยวดูองค์นี้นะครับ องค์นี้พื้นเสมอเลยนะครับคำว่าหลวงเห็นไหมครับ จะไม่มีการแกะมาพาดข้างบนนะครับ นี่คืออัตลักษณ์ของเหรียญทอดนะครับ ส่วนที่เป็นเหรียญแท้ ตัวหนังสือต้องขึ้นแบบนี้นะครับ มีตัวทับตัวซ้อนตัวพาดตัวไปแปะกันก็แกะขึ้นมา แล้วก็เอาไปแปะกันนะครับ เหมือนแกะสระอาก่อนแล้วก็แกะตัวโค้งๆไปแปะนะครับคำว่าหลวง 2498นะครับตัวหนังสือนี้จะมีร่องรอยการแกะนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญนี่ ต้องเป็นลอนเป็นคลื่นนะครับนี่เป็น มาตั้งแต่ การที่จะนำแผ่นมาปั๊มนะครับ ก็จะต้องมีสภาพเป็นริ้วรอยแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ถอดมาก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับเพื่อนๆจะไม่มีร่องรอยของ คลื่น หรือลายผ้านะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้มีเหรียญมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้พิจารณากันกับความคมชัดนะครับ ก็ ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่าเหรียญฝาบาทนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ส่วนเหรียญ ทองแดงรมดำนี่ ก็ยังมั่นใจนะครับว่าเป็นเหรียญถอดครับ เพราะว่าอัตลักษณ์แล้ว ยังไม่ได้ครับ ความสวยงามและความชัดเจนนะครับ ดูร่องรอยการแกะนะครับ อันนี้คือเป็นบล็อกแกะสดนะครับเพื่อนๆบล็อกแกะสด เราถึงได้มั่นใจนะครับบล็อกแกะสดนี่แล้วก็เห็นแล้วก็ชื่นใจครับแต่ถ้าแบบนี้นี่ ตัวเลี่ยมๆนะครับลักษณะนี้คือ ตัวจะออกตัวคล้ายๆเส้นขนมจีนนะครับ จะกลมมนนะครับ นี่คือของทอดนะครับ โอเคครับ สำหรับ คลิปหลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวง ก็สมควรแก่เวลานะครับก็โอกาสหน้าก็จะ พาเพื่อนๆมาชม เหรียญอะไรหลวงพ่ออะไร แล้วก็มาตามติดตามกันนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับ คนดูพระ ที่เป็น ชาวบ้านนะครับเรามีอะไรก็มาแบ่งปันกันครับความรู้ ท่านใดที่มี ข้อ สงสัยหรือว่าสามารถที่จะคุยแชทมาคุยได้นะครับ ต้อนรับ ทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ขอร้องนะครับมาก็ขอให้มีความรู้สักเล็กน้อยนะครับ ขอให้มีความรู้สักเล็กน้อยเรื่องการแกะพิมพ์แกะอะไรนะครับ จากคอมเมนต์ก็เราก็จะเข้าใจกันนะครับ ตอนนี้ผมคุยระดับป .3 นะครับถ้าป .1 มาคุยก็อาจจะไม่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ